ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกพายยูโรยูโรช็อกช็อกช็อก
ให้ความอร่อยให้ยูโร
โอ้หวัดดียูทูบและผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map One Piece Legendary กันแล้วนะซึ่งในวันนี้นะฮะมีน้องคนดูทักมาหาผมนะครับให้ยืมรหัส Dark Fruit มารีวิวก็คือน้องคนนี้เลยนะฮะโอ้โหดูดิ stat โคตรโหดผล Phoenix Dark นะครับเนี่ยผล Dark เนี่ยที่ว่าไอ้ท่าดูดท่านี้เนี่ยมันโหดขึ้นนะครับเนี่ยมันดูดแล้วมันก็โจมตีอย่างแรงนะฮะก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวจะเอามาเกียนคนนะครับนี่ก็เป็น combo Phoenix Dark Fruit นะฮะนี่ฮะ น้องเขาอาจจะปรับปุ่มแบบว่ายากหน่อยนะผมก็อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับนี่ฮะโอเคผล Dark Fruit ก็จะมีท่ารวบแบบนี้นะฮะท่ารวบแบบนี้แล้วก็ท่าสะท้อน damage ก็มีนะครับท่าสะท้อน damage ก็ต้องรอ cooldown ก่อนนะฮะ นี่ท่าสะท้อน damage นะครับต้องให้คู่ต่อสู้มาโจมตีเราการสะท้อนมันก็จะแรงขึ้นนะครับนี่นะครับพอสะท้อนแล้วเขาจะใช้ผลปีศาจไม่ได้ชั่วคราวแล้วเราก็ดูดเขาเลยนะฮะนี่ดูดด้วย Dark Fruit เอาเขาเอาบ่อไว้ไหนวะอ๋อนี่ไงนะครับเขาตั้งปุ่มยากไปหน่อยนะฮะโอเคแล้วก็ใช้ Phoenix เนี่ยถีบไปนะครับถีบแบบนี้ไปเลยปึ้งนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรโหดนะฮะ นี่ฮะเขาปรับปุ่มยากไปหน่อยก็เลยจำปุ่มไม่ค่อยได้นะฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์มอยู่แล้วก็ขอแนะนำร้านนี้เลย Edit b y Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสบอกฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสบอกฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบพลังกันดีกว่าว่ามันจะโกงขนาดไหนนะฮะก็เริ่มตั้งแต่คนใน room นี้ก่อนเลยนะฮะไม่รู้ว่าเขาเปิดทำไมนะฮะ เปิดฮาคิตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้นี่ไง คนที่อยู่ใน room นะฮะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบพลังโดยการเปิดพลัง Dark เอ้าไอ้เหี้ยโดนดูดก่อนเลยเจ้ โอ้โห โอ้โหเลยรู้สึกว่าถ้าบ่อมันจะไม่มี damage นะเนี่ยนะ ถ้าบ่อไม่มี damage นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเปิดฮาคิแล้ว ก็ทำการ รวบไปเลยนี่ฮะดูซิว่าจะแรงขนาดไหนอะ โอเคแรงป่ะ อู้ก็ไม่ได้แรงอะไรนะแต่ว่ามันก็แรงอยู่นะเนี่ยนะมันทำ damage อยู่นะครับนี่ฮะโอ้โหถือว่าแรงใช้ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวลองใหม่ลองใช้กับพลังก่อน มันต้องลองใช้กับพลังครับอย่างเช่นแบบ ถีบแบบนี้เลย <laughs> นะถีบไปเลยฮะนะโอ้โหบินหนีก่อนแม่แล้วก็รวบอีกครั้งหนึ่งนะเรียบร้อยฮะอุ้ยไม่กี่ combo ก็ตายได้เลยนะ คือแรงเท่นะเฮ้ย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 รักษาเลือดรักษาเลือดโอเคดูดเข้าดูดโอ้โหเรียบร้อยเลยเย็ดเข้แม่งโคตรน่ากลัวเลยครับ combo เนี้ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราหนีดีกว่านะแม่งแรงจริงว่ะอ๋อไอคนนั้นไม่ได้ใช้ผลโอเปะไงวะแล้วผลโอเปะใครละนี่โอเคก็ ใช้ไฮคิดสังเกตปุ่มไหนวะเนี่ยเฮ้ยแหมน้องเขาปรับปุ่มซะยากเลยนะครับโอ้ปุ่ม V นะครับโอเคเกาะเซม อยู่ที่เกาะเซม รวบเลย รวบเลยปึ๊บนี่เลยเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เตรียมชาร์จท่าถีบเตรียมชาร์จท่าถีบแล้วก็ เตะเข้าไป เตะเข้าไปปาเข้าไปใส่ เรียบร้อยฮะเฮ้ยมันเกรียนว่ะ ยังไม่โคตรเกรียนเลยเอาเฮ้ยรอดยังไงวะแม่อย่างนี้ต้องดูดนะฮะรวบเลย รวบเลยวิ่งแรงว่ะ แรงมากเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วไอ้ท่ารักษาเลือดมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหตอนนี้ไปไข่เลยอะ เดี๋ยวลองหาปุ่มเลือดก่อนไอ้ที่มันฮิวเลือดตัวเองได้ครับมันอยู่ปุ่มไหนวะแม่น้องเขาปรับปุ่มเอาซะงงเลยฮะ แหมไม่ค่อยคุ้นเลยครับปุ่มโอเคก็เดี๋ยวหาก่อน ปุ่ม X ก็ไม่น่าใช่นะปุ่มไหนวะ โอเค มาปุ่ม B นะครับน่าจะปุ่ม B นะเนี่ยนะโอเคใช่ไหม ปุ่ม B นะครับโอเค มาเดี๋ยวรอให้ตอนเช้าๆก่อนดีกว่านะมันมืดแล้วนะครับ นี่แหละฮะคุณผู้ชมมีแต่คนอยู่เกาะเซมผมก็เลยต้องเกรียนคนในเกาะเซมนี่เลยนะ แม่ก่อนเลยดูดมา นี่ดู damage กันนะครับเขานั่งเฉยๆนะครับเรามาดูดเขาแบบตอนนั่งกันดีกว่าว่าจะตายหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนไม่รอดแน่นอนครับโอ้โห ดูดแรงขนาดนี้เริ่มเปิดฮาคีแล้วเย็ดเข้ เริ่มแล้ว เริ่มเปิดฮาคีแล้วดูดเข้าไป <laughs> เอาดูดอย่างเงี้ยแหละวันเนี้ยนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ปาใส่เลย แม่ดูดไปอีกเอา แม่แค่ดูดเฉยๆก็จะตายแล้วอะโอ้โห แม่ถ้าเกิดว่าใช้กับผลแมกมานี่น่าจะโกงกันนะแต่ผลแมกมามันบินไม่ได้นะครับ โอ้เรียบร้อยแล้วว่ะมันโกงจริงนะ โหดเกินนะครับเอาคนนี้ยืนทำอะไรวะดูดเลย ดูดแล้วก็ปาใส่นะครับ แม่เอาหายไปไหนแล้วโอ้ติดอยู่บนไอ้นี่หลังคานะครับ คือไม่ให้ขยับตัววันเนี้ยคือดูดอย่างเดียวอะดูซิว่าเขาจะขยับตัวแล้วใช้ skill ผลปีศาจได้ไหมอุ้ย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 ดูดดูดดูดไอ้เฮ้ยเขาก็ใช้ผล dark เหมือนกันต้องระวังนะฮะ เขาใช้ผล dark เหมือนกันเลยนะโอ้โห นี่สะท้อน damage ไปสะท้อนไปดูดแล้วก็ดูดเหมือนเดิมครับ ดูดอย่างเดียวปึ๊บนี่ปลา ใส่ดับโยรุดับโยรุช่วยแล้วก็ดูดเข้าไป โอ้เก่งว่ะ แต่เขาไม่ตอบเต้เลยอะ โอเคไปหาเหยื่อรายอื่นดีกว่านะโอ้โหเอ้ยไม่สู้เลยไม่หนุกเลยนะนี่ตรงนี้มีมือใหม่เนี่ยนะถีบแม่มเลยนะครับ ถีบเลยดีกว่าคนนี้นะครับนี่ ถีบเลย ถีบเข้าไป <laughs> ปิวมีปิวเฮ้ย ผลยางยืดใจเย็น ฮึบ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยยังไงวะท่าดูดอยู่ไหนท่าดูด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 เอาเฮ้ยท่าดูดหาย โอ้โห นี่ถีบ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  <laughs> ถีบเอาเฮ้ยรอดได้ไง ถีบถีบ ถีบ ดูดเข้าไปอะดูดดูดแล้วถีบอย่างเดียวอะ ถีบเข้าไป วันนี้เล่นถีบอย่างเดียวถีบถีบนะฮะ ดูดแล้วถีบอย่างเดียวเลยนะครับผม ถีบเข้าไปเด้งไปดิอะโอเคเสื้อขาวเสื้อขาวๆเนี่ยชอบเลยผลไฟผลไฟถีบเข้าไปถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนนะเก่งว่าจะงามไส้ดีนะกูถอยก่อนเนี่ยนะแม้ไม่งั้นจะโดนแล้วดาร์กฟูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะลงบ่อทำไมวะเนี่ย แม่กะว่าก็จะกระโดดไปลงหินไงแต่ไปลงบ่อเฉยนะฮะเอาแล้วเอาแล้วหลุดได้ครับแม่ไม่ได้กินกูหรอกดูดเลยฮะเฮ้ยผลยางยืด เอ็ดเก้สวยละโอ้โห งามไส้เลยทีนี้นะครับแม่โดนสวนกลับว่ะ อุ้ยแต่ว่าผลดักยางนี่ก็น่าสนใจนะแต่ว่าเล่นยากนะผมเคยเล่นอยู่นะฮะ แต่ถ้า warp แบบให้คู่ต่อสู้ไม่รู้ตัวนี่คือแบบมันน่ะนะแม่อย่างนี้ต้องกลับไปแก้แค้นนะครับ โอ้โหผลยางรู้สึกว่าจะแพ้มีดใช่ไหมแล้วต้องเอามีดฟันนะครับไปไหนแล้ววะหาตัวก่อน นี่ใช่ตัวนี้เปล่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะโอเคดูดเข้าไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไปแล้วแล้วก็ใช้ดาบยูรุปาด ยังปาดไม่ได้ยังปาดไม่ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ไม่เอ้ยเผื่อไปลงบ่อนะครับ เฮ้ยใช้หินปาได้ครับตอนที่โดนดูดครับใช้หินปาได้นี่ ใช้หินปาเอา ปาเอาเฮ้ยเรากลับมาเกิดใหม่ได้ครับนี่ฮะเราเป็นไข่นะฮะเรายังไม่ตาย เรายังไม่ตายนะฮะโอ้โห ฟื้นฟูฟื้นฟู แม่ฟื้นฟูแล้วนะครับโอเค ดูดดูดดูดนี่ดูดไปเลยนะครับได้ข่าวว่าแพ้มีดใช่ไหมยางอ่ะแพ้มีดเหรอ แดบแดบแดบก่อนแดบก่อนแดบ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  <laughs> อ่ะฟันเรียบร้อยฮะหนีเลยนะครับอุ้ยเจอคู่ต่อสู้สุดตึงแล้วนะเฮ้ยสะท้อน damage สะท้อน damage ตกเลยฮะแม่ไม่ได้กินกูหรอกนะ ไม่ได้กินครับไม่ได้กินนะโอเค ดูดมานะครับดูดมาปาใส่ ปาใส่อีกถอยก่อนเดี๋ยวยางมานะ นี่ต้องสู้แบบมีระบบนะฮะนี่เลยดูดเลยฮะ ดูดเลย นี่ฟันเรียบร้อยฮะแม่งเก่งชิบเป่งเลยนะครับ อย่างตึงเอ้า แม่อยู่ก็ลงมาให้ฆ่าโอ้โหว้าย <laughs> โอ้เจ้านี่มันรอหลอยนี่นานี่ต้องใช้ก้อนหินปะก้อนหินแก้ทางได้ก้อนหินแก้ทางได้ก็โอ้ยตายคู่ตายคู่ นะตายคู่เอ้าเฮ้ยยังไม่ตายว่ะผมยังไม่ตายฮะเฮ้ยแต่ผมตอนนี้กำลังจะตายแล้วสะท้อนก่อนสะท้อน damage ครับสะท้อน damage ตึ๊กเขาให้เรียบร้อยเลยฮะแล้วก็เอาก้อนหินปลาโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ปลาจังเลย ไอ้นี่ก็ปลาไฟจังเลยลงน้ำก่อนโอเคลงน้ำดับไฟฮะโอเคเรามาตั้งหลักกันใหม่ โอ้โหดีนะกระโดดดีทันนะฮะแหมอีกนิดเดียวจะโดนแล้วเชียวนะฮะโอ้ยนะโอเคได้เวลาของเราดูดบ้างครับ ดูดไปเลยฮะนี่ครับ รอดไหมรอดไหม ปาก้อนหินใส่ ดาบโยรุเรียบร้อยเลยฮะดาบโยรุทีเดียววูบเลยไอ้เฮียนี่ก็รอหลอยจังเลยนี่ นี่โอ้ แม้เรามีสองชีวิตแต่เราโดนต่อยขนาดนี้เราก็ไม่รอดนะครับ มืดไอ้นี่มันรอเล็งมานานแล้วนะครับผม จอมหลอยจอมหลอยโอ้โหนะสายหลอยโอเคเรามาตั้งหลักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ นี่ตั้งหลักตรงนี้เลยนะครับ ในที่สุดก็เจอคู่ต่อสู้ตึงๆสักทีนะแต่เจอแต่ผล dark นะวันนี้นะ เจอผล dark เต็มเลย นี่ดูรวบเข้าไปรวบเข้าไป แดดก่อนแดดก่อน เดี๋ยวยางมาเดี๋ยวยางมานะครับกดผิด skill นะครับ กดผิด skill ว่ะ แดดหนีแดดหนีปึ๊บ step เราได้แล้วนะครับตอนนี้นะ step เราเริ่มมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวรอบ่อ dark หายก่อน คิดว่าจะบินหนีแล้วหนีพี่ไปได้เลยหนีพี่ได้เลยน้องหนีไม่ได้ดอกนะแดดหนีก่อนเดี๋ยวยางมาครับเพราะยางรอเกมครับยางแม่งรอเกม ตูดเข้าไปแล้วก็เด็ดไปเนี่ยเด็ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนี่ฮะโอ้โหเกียนจะจัด ดูดอีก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 นะครับแล้วก็ใช้มีดปลา ใช้มีดปลาเด็ดหนี ปึ๊บนี่แค่นี้เราก็ไม่โดนแล้วนี่ดูดเข้าไปครับ โอ้โห เก่งจัดเลยฮะ step ผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวแดดก่อนเดี๋ยวยางมาครับนะยางมาจะมีเรื่องครับดูดเข้าไป เรียบร้อยไหมปึ๊บปาเข้าไป ปาเข้าไป ถีบเลยเล่นถีบเลยดีกว่า นี่ skill แล้วก็ถีบเฮ้ยฮึบนี่กระโดดทันไม่ทันนะโอ้โห โดนไฟเต็มๆมาโอ้โหแต่ว่ามันจริงๆนะ มันใช้ได้เลยนะสำหรับ combo นี้นะฮะ เอา สำหรับวันนี้นะครับผมก็พอเพียงแค่นี้ก่อนเรามาเลิกเกรียนคนกันดีกว่าครับแม่ก็ต้องขอโทษคนในเซิร์ฟด้วยที่โดนเกรียนอย่างหนักนะฮะแม่แต่ combo นี้เนี่ยมันใช้ได้จริงๆเลยนะฮะก็ลองหามาเล่นดูนะผล dark ครับแล้วก็หาค่า melee มาเยอะๆนะครับนี่ stat เขาโหดด้วยนะฮะ stat เขาโหดมันเลยทำให้เขาโหดไปตามไปด้วยครับผมก็เลยโหดตามไปเลยนะฮะเอาแหละวันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า